เอาละครับเด็กๆได้เวลาลุกขึ้นมาสนุกในยามเช้ากับพี่มีพี่ฟ้าและพี่แป้งนักเต้นเท้าไฟของเราเตรียมตัวกับท่า warm up กันครับ 1 2 3 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ วันนี้เรามาเต้นกับเรื่องใต้ดินนะครับใต้ดินเนี่ยมีความลับอะไรซ่อนอยู่ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันกับท่าวันนี้เลยครับ 1 2 3 เทผักเลี้ยงไส้เดือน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 เวลาที่ไส้เดือนกระดึบกระดึบอยู่ใต้ดินเนี่ยนะครับก็จะเป็นการพรวนดินแล้วก็ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ให้เป็นปุ๋ยด้วยไปดูท่าต่อไปกัน 1 2 3 ขุดดินเจอสมบัติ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  คนสมัยก่อนเนี่ยนิยมเอาสิ่งมีค่าฝังเอาไว้ใต้ดินนะครับเด็กๆไปดูท่าต่อไปกันครับ 1 2 3 ระเบิด เจาะระเบิด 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 เจาะ การทำเหมืองใต้ดินเนี่ยจะต้องระเบิดแล้วก็เจาะอุโมงค์ลงไปหาแร่ธาตุต่างๆนะครับคราวนี้มาเต้นรวมๆกันเลย 1 2 3 ปูไต่ ปูไต่ปูไต่และปูไต่เทผักเลี้ยงไส้เดือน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 ขุดดินเจอสมบัติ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 ระเบิด เจาะระเบิด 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 เจาะปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ เก่งมากๆเลยครับทุกคนเอาไว้คราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ